สวัสดีครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับ ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะมีเป็นพื้นฐานของจิตใจ คือคุณธรรมความดีไม่ว่าจะเป็นความขยัน ความอดทน ลักษณะเงี้ยในความตั้งใจเนี่ย ต้องมี ต้องมีแล้วล่ะ ต้องอยู่กับตัวเราแล้ว นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าวันเนี้ย วันเนี้ยที่เราเป็นอยู่เนี่ยดีหรือไม่ดีเนี่ยก็มาแต่อดีต ความคิดการพูดการกระทำของเรามาแต่อดีตทั้งสิ้น จนมาเป็นปัจจุบัน เพราะงั้น วันนี้เรารู้ เราเรียนตระหนักรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวอนาคตน่ะมันจะเป็นไง อนาคตมันก็มาจากวันนี้ เพราะงั้นตั้งแต่ปีใหม่เนี้ยขอให้ตั้งใจ เป็นคนดี เริ่มจากรักษาศีลนะ รักษาศีลห้าให้ได้นะ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ยแน่ๆคือสุรยาเมา เงินที่เราจะจ่ายไปก็ ต้องต้องไปจ่าย ออกไป เสียสุขภาพสู้ให้พ่อให้แม่ดีกว่า กินอะไรก็ สามารถกินได้นะมีเงินเนี่ยแต่ว่าเอาไปจ่ายออกไป เอาไปใช้เป็นประโยชน์ดีกว่าเพราะเราคนเราต้องแก่เหมือนผมอะต้องแก่เพราะงั้นเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องแก่แล้วก็ต้องตายถ้าวันนี้ไม่สร้างความดีไว้หลังจากตายไปแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกเรื่องสำคัญอีกเกี่ยวกับจะไปนรกหรือ เปล่าก็ไม่รู้สวัสดี